อือหือมันสวยงามมากเลยครับ ดู Smith and Wesson จุดสามห้าเจ็ด Magnum นะฮะ นี่ โครงโครงใหญ่นะฮะสามห้าเจ็ด Magnum จุดหกนั้นโครงใหญ่ ปุ่มปลดแม็กของสมิธนะฮะเอ้ยปุ่มปลดโม่ของสมิธนะมันเป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลย ผมว่าโค้นี่มันทำงานลำบาก มันต้องดึงถอยหลังเนาะ ตอนนั้นผมได้ลองจับโค้ของพี่ ก็เป็นตัวไหนนะ
ไอไพทอน
ไพทอนใช่ไหม
จุดสองแปด
สวยงามมากดูศูนย์ ใบศูนย์หน้ามีแต้มสีแดงให้นะฮะแต่ว่าไม่ให้เป็นสะท้อนแสง fiber optic นะฮะ สวยงามมาก นกสับเป็นเห็นไหมนกเรียบไม่ให้นกแบบแหลมๆเพราะว่านกเรียบแบบนี้ดูดูสวยดีนะ
มันมีเข็มเข็มทิ่มแทงมัน
ถ้านก นกแบบแหลมๆมีเข็มมีอะไรนะมันไงไม่รู้เนาะเออให้ปิดไปก่อน <laughs> ด้ามยางกระชับถนัดมือมากนะฮะ นี่ สามห้าเจ็ดแมกนัมนี่เป็นอะไรที่แรงมากนะผมว่ายิงทีนี่ สะบัดดีไหมพี่ recoil สูงไหม
ไม่สูงปืนนิ่มปืนนิ่ม
นิ่มเหรอเออมันก็เหมือนสามแปดแล้วเนาะ
เพราะ ส่งลำกล้องเขา
อืมแต่ว่ามันเป็นปืนที่หนักมากครับนี่ขนาดตัวปืนเปล่านะผมว่าโลกว่าน่าจะมีนะ
มันจุดอ่อน ใช่ ปืนมันหนักอ่ะมันได้ทรงมันไม่ค่อย
คือด้ามยางของ
recoil ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
เหรอด้ามยางกระชับมากนะครับ
recoil recoil ก็นั่นมือดี นุ่มนุ่มมือ
ลำกล้องสี่นิ้วนะพี่เนาะ
สี่นิ้ว
อืมศูนย์หลังใบศูนย์นี่ก็โอ้โห
นุ่มนุ่มมือ
ไม่ไม่ได้แต้มอะไรมานะฮะ
ไม่ได้แต้ม
แล้วก็มีแค่จุดแดงด้านหน้านะครับ ใหญ่มากดูดิ ใหญ่มากใหญ่มาก มิตินี่บระเฮิมเลยหนักด้วย หกนัดนี่โอ้โหสุดยอดเลยดูช่อง หน้าโม่ระหว่างหน้าโม่กับท้ายลำกล้องเนี่ยโอ้โหแบบว่า
ทะลุทะลวงกว่าจุดสี่ห้าอีกแล้วเนี่ย
แบบว่ามันเนียนกิ๊บเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบว่า
คมกว่าจุดสี่ห้า
คมกว่า
ก็จุดสี่ห้าหน้าตัดมันหนามันเลยมันเลยไม่
อืม
มันเลยไม่คมแต่มันแรง
อ๋ออันนี้มันคมเร็วแรงเนาะ
แล้วก็แรงกว่าด้วย
อืม
เร็วกว่าด้วย
นี่
แต่ถ้าแรงปะทะนี่ถ้าถ้าพูดถึงถ้ายืนนะจุดสี่ห้าจะจะล้มก่อน
พี่ พี่เขาชอบ เนี่ยพี่เวลาถอดเวลาแกะเห็นไหมมันมีรอยขีดข่วนขนมงขนแมวอะไรเยอะหมดเลย
โอเคเอ้ยใช่ขนไอ้นี่
เนาะ
ใช่ขนแมว
เหรอ ไกลสวยมากเลย
นี่ นี่ไงขนแมวหูแมว
เหรอ
หางแมว เป็นผ้าที่นุ่มมาก
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะทำเนินการ ไอ้นี่กันนะครับ
สวัสดีครับ
ป้าสวัสดี
ตัดโอแรกสวัสดีครับ